พอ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 ผิดพลาดพลั้งเผลอพร่ำเพ้อ พ่อยพ่อย สวัสดีครับท่านพลโทบุญสินครับสวัสดีครับบิ๊กกุ้งนะครับท่านอดีตแม่ทัพภาคที่สองครับ วันนี้ท่านออกมาเปรย ท่านออกมาแสดงความคิดเห็นและมาพูด ว่าในขณะที่มีการรบมีคนสั่งให้คุณหยุดยิงแต่คุณไม่ปฏิบัติตาม ผมก็เลยฟันธงว่าคนที่สั่งคุณน่ะ ไม่มีอำนาจในสายการบริหารงานคุณ เมื่อเขาไม่มีอำนาจในสายการบริหารงานคุณเนี่ย คุณจึงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเขา แสดงว่ามันมีผู้มีอิทธิพลคนอื่นใช่ไหม ที่เขาสามารถติดต่อคุณได้และที่เขาสามารถหาเบอร์คุณได้และโทรไปบอกให้คุณหยุดยิง วันนี้ผมมีประเด็นคำถามอย่างนี้ครับท่านพลโทบุญสินบิ๊กกุ้งครับ การที่รู้ว่าคนไหนโทรไปให้ท่านหยุดยิงคนนั้นเป็นความผิดข้อหากบฏ แต่วันนี้คุณกำลังปกป้องคนผิด คุณก็จะผิดด้วย ผมฝากไปยังนักกฎหมายต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทย ว่าอดีตแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินหรือว่าบิ๊กกุ้งเนี่ยมีความผิดไหม เพราะได้มีการติดต่อพูดคุยกับคนที่สั่งให้หยุดยิงแต่คุณไม่ไม่หยุดยิงและคุณมาเปิดเผยรายชื่อทำให้คนอื่นเข้าใจกันผิดต่างๆนานาว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้เดากันไป แต่คุณรู้ ในเมื่อคุณรู้และคุณไม่ไปแจ้งความเพราะคนคนนี้มีข้อหากบฏ คุณเป็นอดีตเจ้าหน้าที่รัฐ ถ้าคุณไม่ไปแจ้งความว่าคนที่โทรให้คุณสั่งให้คุณหยุดยิงเป็นใคร คุณอาจจะเข้าข่ายมีความผิดด้วย ผมจึงปรึกษามายังนักกฎหมายทั่วฟ้าเมืองไทย ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครสั่งให้บิ๊กกุ้งหยุดยิง สั่งให้อดีตแม่ทัพภาคที่สองหยุดยิงเป็นใคร คุณต้องไปแจ้งความเอาผิดพลโทบุญสินในข้อหาสมรู้ร่วมคิดเรื่องปกป้องคนผิดข้อหากบฏ ไม่รู้นะผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่ผมคิดประเด็นนี้ได้ ทำไมในเมื่อพลโทบุญสิน พูดว่ามีคนโทรมาจริง พลโทบุญสินต้องรู้ว่าเป็นใครและเมื่อรู้ว่าเป็นใคร ทำไมพลโทบุญสินจึงไม่รายงานต่อผู้บังคับบัญชานี่ข้อที่หนึ่งสองทำไมพลโทบุญสินไม่ไปแจ้งความเอาผิดข้อหากบฏกับบุคคลบุคคลนั้น ในเมื่อท่านเป็นทหารเพราะฉะนั้นพอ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 พ่อยพ่อยพังเผลอพร่ำเพ้อ ไม่ได้ ในเมื่อพูดแล้วลูกผู้ชายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นชายชาติทหารเมื่อก่อนนี้ปัจจุบันความรู้สึกดีๆอย่างนี้ประชาชนคนไทยน่ะเขาไม่ได้รู้สึกแล้วเพราะคุณปกป้องคนผิด คุณปกป้องกบฏอยู่ใช่ไหม คุณถึงไม่ไปแจ้งความเอาผิดไอ้คนที่โทรมาให้คุณหยุดยิงจากการสู้รบกับเขมร ท่านเป็นทหารท่านไม่เห็นหรือว่าวันนี้ลูกน้องของท่านขาขาดไปขาคนที่เจ็ดแล้ว ลูกน้องของท่านที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนวันข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่ละไม่ไม่รู้แต่คุณไม่สงสัยว่าทำไมไอ้คนคนนี้จึงสั่งให้คุณหยุดยิงแล้วทำไมคุณไม่แจ้งความแล้วทำไมคุณไม่รายงานไปยังผู้บังคับบัญชา ไอ้คนสั่งหยุดยิงในข้อหากบฏโทษประหารชีวิตร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมคุณปกป้องเขาครับพลโทบุญสิน นักกฎหมายครับประชาชนครับถ้าอยากให้พลโทบุญสินไปแจ้งความเอาผิดคนสั่งให้หยุดยิงอย่ากดดันให้พลโทบุญสินต้องพูดว่าเป็นใครหรือนักกฎหมายถ้าเห็นว่าพลโทบุญสินผิดไปบุญถมเอ่อ พลโทบุญสินผิดให้ไปแจ้งความครับเพื่อจะได้คายออกมาอมไว้ทำไมลูกน้องอยู่ชายแดนจะได้ไม่ลำบากจะดูจะได้รู้ว่าใครมันเป็นไส้ศึกจะได้รู้ว่าใครมันเป็นกบฏพี่น้องถ้าเห็นด้วยนะช่วยแชร์ช่วย repost แสดงความเห็นมาเยอะๆครับ